หลังจากช่วงเช้าที่เราสะอิดสะเอียนกับวาทกรรมต่างๆนานาของ I.O. ที่พรรคประชาชนกดปุ่มปล่อยมาครับหลังจากได้แถลงการอย่างเป็นทางการยืนยันที่จะสนับสนุนคุณอนุทินขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 32 แลกกับดิวกล้วยและคดี 44 สสของพรรคประชาชนขบวนการ I.O. เนี่ยเราก็ได้เสพกันจนเลี่ยนนะผมก็เสพอยู่ตั้งแต่เช้าและพอดีกินยาแก้อ้วกเข้าไปก่อนก็เลยพอที่จะทนอ่านแล้วก็เอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังได้วาทกรรมเชื่องๆของติ่งส้มเชื่องๆรวมถึง I.O. ของพรรคส้มเนี่ยอย่างเช่นเลือกใครก็โดนด่า ก็ถ้าเลือกใครก็โดนด่ามึงก็เลือกในสิ่งที่ถูกสิมึงจะไปเลือกในสิ่งที่ผิดทำไมจะไปเลือกในสิ่งที่ทำให้ประเทศชาติเสียหายทำไมอย่างเช่นพรรคภูมิใจไทยที่รู้อยู่แล้วว่าจะไปยุ่งกับคดีที่ดินเขากระโดงคดีฮั้วสวไอ้วาทกรรมของ I.O. แบบเนี้ยมันน่าคลื่นไส้แต่ก็ยังจำใจที่ผมจะต้องเสพเพื่อที่จะเอามาวิเคราะห์แล้วก็มาเล่าส่วนวาทกรรมต่อมานะครับอ๋อมันเป็นแผนบีบบังคับให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยยุบสภาเนี่ยฮะการที่ไปเลือกพรรคภูมิใจไทยนะ <laughs> ก็คือมึงถ้ามึงจะบีบบังคับให้พรรคเพื่อไทยยุบสภามึงไม่ต้องเลือกใครก็ได้ไงไม่ต้องเลือกภูมิใจไทยไม่ต้องเลือกพรรคเพื่อไทยวางตัวเป็นกลางวางตัวเฉยเดี๋ยวการเมืองมันก็ไปถึงจุดที่มันตันแล้วก็ต้องไปยุบสภาอยู่ดีเพราะงั้นเนี่ยมันก็เป็นวาทกรรมเป็นข้ออ้างเป็นการสตรอเบอรี่ของมึงเท่านั้นเองนะก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่าถึงสุดท้ายแล้วมันก็ยังพยายามที่จะสตรอเบอรี่กันจนวินาทีสุดท้ายจริงๆไม่ยอมผิดจริงๆหน้าด้านๆไปแบบข้างๆคูๆอันนี้แหละครับเป็นเรื่องที่เราจะต้องเผชิญอยู่ในช่วงนี้นะก็ทำใจกันหน่อยแต่ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาได้ประกาศยุบสภาแล้วก็รอในหลวงเนี่ยนะครับเซ็นลงมาคืนอำนาจให้กับประชาชนแต่ผมมีเรื่องนึงที่อยากจะเตือนเพื่อนๆซึ่งเป็นฐานเสียงของพรรคเพื่อไทยเดี๋ยวคุณคอยดูนะตอนเลือกตั้งเนี่ยช่วงที่มันมีการหาเสียงกันเนี่ยมันจะมีพรรคการเมืองที่เกิดขึ้นมาใหม่ไม่รู้แหละว่ากี่พรรคแต่อาจจะมาอ้างว่าตัวเองเนี่ยเป็นสาขา2ของพรรคเพื่อไทยเพื่อที่จะมาเก็บฐานเสียงของส้มที่ไม่เอาส้มแล้วแต่ก็ทำใจเลือกพรรคเพื่อไทยไม่ได้ไม่เอาพรรคอนุทินแต่ก็ทำใจเลือกพรรคเพื่อไทยไม่ได้ก็จะไปรวมกันอยู่ที่พรรคใหม่อันเนี้ยผมบอกเลยนะผมว่าเข้าไปถามสสในพรรคเพื่อไทยเลยนะว่าตกลงเนี่ยไอการที่พรรคเพื่อไทยจะมีสาขา2มาคอยเก็บคะแนนที่มันตกหล่นอกหักจากเพื่อไทยก็ดีอกหักจากพรรคส้มก็ดีอกหักจากพรรคน้ำเงินก็ดีเนี่ยมารวมอยู่ในเนี้ยมันมีจริงหรือไม่ผมบอกเลยนะครับไม่มีจริงพรรคเพื่อไทยไม่เคยมีสาขา2และไม่มีความคิดแบบนั้นเพราะในปัจจุบันเนี่ยนะครับการเลือกตั้งมันเป็นบัตร2ใบแล้วมันไม่ใช่ปี60เราก็จะเห็นว่าอ๋อมีพรรคแตกออกมาแต่ตอนนี้ไม่มียืนยันได้เลยเพราะงั้นเนี่ยนะครับถ้ามีพรรคการเมืองไหนมาหลอกว่าเป็นพรรคสาขา2ของพรรคเพื่อไทยมาเก็บคะแนนเสียงที่ตกหล่นพวกนี้อย่าไปเชื่ออย่าไปหลงให้คะแนนนะครับคุณควรจะไปลงคะแนนทั้ง2ใบให้กับพรรคการเมืองที่คุณต้องการเท่านั้นเพื่อไม่ให้สภาพการเมืองอ่ะมันกลายเป็นพรรคเล็กพรรคน้อยแบบนี้ผมบอกเลยว่าผมเกลียดมากไอ้สภาพการเมืองที่มันแตกเป็นหลายๆพรรคแบบนี้คุมเสียงยากมากดิวยากมากจะทำอะไรแต่ละทีก็ต้องมีกล้วยต้องไปดิวปวดหัวเป็นพรรคการเมืองพรรคใหญ่พรรคเดียวจะทำนโยบายอะไรก็ง่ายอ่ะดีสุดแล้วใครจะบอกว่ามันเป็นเผด็จการรัฐสภามันก็เป็นแค่วาทกรรมของพวกที่ แพ้เลือกตั้งเท่านั้น เพราะว่างั้นเนี่ยผมขอเตือนเพื่อนๆคนเสื้อแดงแล้วก็นางแบกนะครับว่าถ้าเกิดมีพรรคการเมืองใหม่ขึ้นมาไม่รู้กี่พรรคแหละอาจจะเป็นพรรคของส้มแตกมาอาจจะเป็นพรรคน้ำเงินแตกมาแล้วมาหลอกว่าเป็นพรรคสาขา2ของพรรคเพื่อไทยเพื่อที่จะแย่งคะแนนเสียงกันตรงนี้นะผมยืนยันนะครับผมทักไปถามแล้วไม่เป็นความจริงเพราะงั้นถ้าเกิดมีการเลือกตั้งขึ้นมาบัตร2ใบของคุณควรที่จะเลือกพรรคเพื่อไทยเท่านั้นไม่ควรแบ่งไปให้ใครอันนี้ผมพูดถึงฐานเสียงของพรรคเพื่อไทยนะโอเคก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเพจอาร์ต ตะวันโฟโต้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิเคราะห์การเมืองต่อไปในอนาคตนะครับขอบคุณครับ